Hey boy.
Make 'em whistle like a missile.
มาม่า อรุณสวัสดิ์ฮะ อรุณสวัสดิ์จ้า โคทาโร่ ฮะ เมื่อคืนน่ะหนูฝันว่าอะไรเหรอจ๊ะ เมื่อคืนเหรอฮะ อืม จำไม่ได้แล้ว งั้นเหรอ เอองั้นหม่าม่าไปทำมื้อเช้าต่อดีกว่า อืม หม่าม่าไม่ได้เลิงเลย อืมอืม อ๊ะอ๊ะ โคทาโร่เป็นอะไรนะ อืมหม่าม่ามีคนน่ากลัวบุกเข้ามา เทงกุนายเองเหรอเนี่ย อย่าทำให้ลูกฉันกลัวสิ
โทษที
พ่อหม่าม่าเองเหรอฮะ ก็ทำนองนั้นละจ้ะ ฉันจะไปทำข้าวเช้านายก็ช่วยเล่นเป็นเพื่อนเด็กคนนี้ทีละกัน
เอาล่ะเจ้าหนูมาวิ่งเล่นไล่จับกัน วิ่งไล่จับข้าจะเป็นยักษ์เองไอ้หนูหนีให้ดีล่ะ พร้อมเริ่ม ยักษ์รอเดี๋ยว
เอ๊ะ แบบว่าสนุกจังเลยแฮะ เอ๊ะ
อ่าจับได้แล้ววิ่งเร็วใช่ย่อยเลยนี่ไอ้หนู
นี่ทั้งสองคนข้าวเสร็จแล้วจ้า ว้าวน่าอร่อยจังร้อนๆเลยฮะ
ไอ้หนูก่อนกินน่ะจะต้องพูดว่าจะทานแล้วนะด้วยนะ
งั้นจะทานแล้วนะครับ
เป็นเด็กดีจังนะ ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
ลักพาตัวมาเพราะความเห็นแก่ตัวของฉันเอง
หืมเจ้าเป็นภูตผีนี่นะเจ้าเอาตนเป็นที่ตั้งก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย
งำงำงำอร่อยจังฮะอุ่นด้วย
Make 'em whistle like a missile. Bomb, bomb. Every time I show up.